มันจะงาม เอาไว้สู่ต่ำหลายผัดยันฝนพาได้เนาะ <laughs> เอาเทื่อจักก้อน มืดมาอีกแล้ว ฝนก็ได้ พี่น้องเอ้ย อะ สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพ้อกันอีกแล้ว มาพ้อกันตอนนี้ก็ <laughs> อยู่เฮือนน้องเข็มคือเก่าพี่น้องเนาะ มาอยู่เฮือนน้องเข็มนี่แหละ หลังจากพาทางน้องไอเดียไปกินเฟอ แล้วสาวบุญก็กลับมาเบิ่งทีมงานช่างน้อยเฮาว่าเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดหยังต่อเนาะ ความคืบหน้าของเพิ่นฮอดขั้นตอนใดพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก่อไวเติบมื้อเช้านี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนนี้ เพราะว่าทางน้องๆ เพิ่นตอนนั้นก็พากันพักกินข้าวกินน้ำเนาะ สาวบุญก็เลยให้เพิ่นพากันกินข้าว เฮาก็เลยออกไป อันพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งความคืบหน้านำกันพี่น้อง ว่าทางน้องเพิ่นกำลังลงมือเฮ็ดหยังเด้ตอนนี้ มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เดือน 10 แล้ว เดือน 10 สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังตกบ่เบิดอยู่ฝนก็ได้ พุ้นแหละพี่น้องไปเบิ่งนำกัน โอ้ มาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ย โอ้ ทางน้องดาวเฮาก็ได้ กำลังเจาะ กำลังซีฮู เตอ บ่แม่นลาวขนเบิดแล้วบ่ทรายอันนี้ แต่ลาวขนมาไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกี้กองอยู่หนทางพู้น พ่อน้องเข็ม โอ้ ตะกี้อยู่หนทาง ลาวขนมาไว้เบิดเลยแล้วว่ะ กองอยู่พู้น ย้านฝนสุไปว่าซั่นเนาะ ทางพ่อน้องเข็ม
สบายดี
ขนมาเบิดเลยแล้วบ่นี่ ว่าย้านฝนสุไปบ่ <laughs> โอ้ โห เราเอามาไว้เลย มีได้ยังบ่นี่ ทันได้ใส่ก้อนดินนี่นะพ่อน้องเข็ม มีแค่สองก้อน ขนมาเบิดเลย เต็มแล้วบ่ทางในพู้น
โดย
เต็มเรียบร้อย พอดีเป๊ะเลยบัดนี้ เราต้อมไว้คักปานหยัง ตุ้มไว้คักปานหยังบัดนี้ ทางน้องๆ เฮากำลังจวดแจดจวดแจดอยู่ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพากันมาลงมือต่ออีกบัดนี้ น้องบ่าวพร น้องดาว ครึ้มฝนมาอีกละ กินข้าวกินน้ำอิ่มก็มาลงมืออีก เฮ็ดต่ออีก มืดมาละ อย่าเฝ้าตกเด้อ ฝนก็ได้เนาะ ละครก็ได้ ตัวทางนี้ ด้านนอก มาเบิ่งทางในก่อน ปลาโตเต็มคักปานยัง บาดนี้เก็บคักปานยัง เตอ เปิดพอน้องเข็มขนใส่จนเต็มผู้เดียวแล้ว ขนเต็มแล้ว แล้วก็ขนมากองไว้นำหมู่มันบาดนี้ ว่าเด้ มากองไว้ให้น้องดาวผสมปูนง่ายแล้ว <laughs> บริการถึงที่เลย ทรายก็ได้ น้องดาวบ่ต้องย่างไกล <laughs> อยู่ในเลย บดตักมาให้แล้ว บ่ต้องออกนอกฝน เปื้อนฝนอีก พอน้องเข็ม <laughs> มีแต่ไม้อันนี้แหละ ไม้อันเก็บเมี้ยน มันขี้ตมล้าง ฝนตกล้างไว้ ให้ฝนล้างเอง แป้นในบ้านนี่จักว่าใส่ได้บ่จักนี่เนาะ
ได้ ใส่ต่อกัน
อ่ะ ล้าง ซันไว้ให้ฝนล้างให้ <laughs> ส่วนแป้นที่ว่าเราซื้อมาน่ะเนาะ เพิ่นเทคานเทหยังแล้ว ซันไว้ ฝนตก มันก็ร่อนเองมัน กองแห่เฮาก็ได้ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ไว้เทพื้นนี่แหละ น้องเข็มเราเป็นคนเรียบร้อยนะ อันหยังไว้เราก็เก็บไว้เบิด เป็นไม้เป็นตอก <laughs> ดึกมาโป๊ะใส่หัวน้องดาว <laughs> อ้าวสบายดีไอ้พุทธ โอ้ มาแต่ทางใดไอ้นี่ หาพักผ่อนโอ้ยเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ กบไม้คือเก่าบ่
กบไม้คือเก่านี่แหละ
โอ้ทันได้แล้วบ่
ยาง้
โอ จักคนอยู่พุ่นมื้อนี้
สอง
คิดฮอดน้องถ้วยทองบ่น้องดาวบ่มาพี่
แม่พี่น้องเพิ่นเคยมาเล่นน้ำเพิ่น
โอ้ <laughs> ไอ้พุทธสิไปแล้วบ่บัดนี้
ไปกบไม้ก่อน
ไปกบไม้ต่ออีกเนาะยังหลายบ่ไอ้พุทธ
ยังประมาณเช้า
โอ้แล้วแล้วมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นสิไปเล่นน้ำเด้อไปกบแล้ววันสิไปเยี่ยม <laughs> เราหาเก็บพวกน้องเข็ม แต่โอ้ แต่แหน่ทักปานยังบ่นี่ โอ้ แหน่ทักปานยัง นี่เคยทอง <laughs> ทับตีนเด้อบักล่ะ คือว่าแล้วเอา คนกัน มาละเบิ่งทางพี่ก่อนบาดนี้ เกือบฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว อันนี้ก็6ก้อนเดี๋ยวสิไปจ่ายเงินเพิ่นบัดเมื่อนี่6ก้อนนี่ก็30,000บ่6ก้อน30,000 6 5 30เสื้อไว้น้องดาวน้องเสือทอง ฮะ แม่นปวกกินบ่ได้บ่คือบ่ไว้เจือแน่ ไปตากแดดไว้แล้วผัดหาเสื้อนุ่งบ่เห็น <laughs> ปวกกิน
เห็นตัวแล้วดาวที่ตาเฮาเลย
เบิ่งทางก่อน
วิยาประพันธ์ยินดี แกออกเนาะ กินเสร็จแล้วเอาวัดเจอเรา
เสียงเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาพูดได้ด้วย คุยอะไร
สิไปไสอันนี้ อ้าแม่นหยังคือซบแดงงามแท้มื้อนี้ฮะสิไปฟ้อนรำวงบ่คือซบแดงแท้มื้อนี้ หึบ่อีหล่ะ ฮะ สิไปไสคือทาปากแดงแท้ลูก เป็นลักทาสติกไผ <laughs> วะ จ้ะเอาแม่นหยังอันนี้ บ่ แม่นหยังนะ
มาได้มา
โอ้ เด็กน้อยหยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางว่าพร โอ้ ทงสีล่มแท้ งึกงักงึกงักอยู่ <laughs> ฮะแน่นอยู่บ่บ่พรเอ้ย
แน่นอยู่สม
อะยันว่าได้ให้มั่นใจได้
มันสูง
อันนี้ก็คือเพิ่นคือสิก่อขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ดนดอก เดี๋ยวสิพากันเลาะรอบๆๆ <laughs> ทางน้องเข็ม เด้อสบายดีอีหล่ะ กินข้าวแล้วบ่เจ้านะ
โดยกินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้ว
โดย
อ้าวแบ่น้อยแล่นนำก้นอีกแล้วโพแม่ยังบ่มาบ่
จักอยู่ไส
แม่ไปส่งสการมาแล้ว
ยัง
โอ้อ๋อท่านได้มาอะเดี๋ยวแม่บุญเลาะเบิ่งเฮือนรอบๆก่อน
โดย
พี่แบ่น้อยก็ได้ อันนี้เพิ่นเอาใส่เฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ เพิ่นเอารถขึ้นบ่ ก้อนขี้ดิน เดี๋ยวๆพี่น้องเนาะ กระเบื้อง กระเบื้องแม่น้องเข็ม พู้นน่ะเบ้น้อยก็ได้โอ้ น้องเอ้ย เทกันเปื้อนเรียบร้อยพี่น้อง โอ้เสียงฝนมาแล้ววันนี้ ถ่ายคลิปบ่แล้วสำหรับแล้วบัดนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือเก่า มากับฝนคือเก่า ยามฟ้ายามฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นบักพริกแล้วแตกใบเด้อเด้ สิแห่ไว้เทพื้น เก็บคักปานยังเฮ็ด เมื่อยบ่เสือทอง หึบ่ได้เมื่อย
เหนื่อยธรรมดา
มายังหาเจียยังหาเบิ่งดูเพิ่นบอกเลขบ่จัก อยู่ไปอยู่คือไปนิบอยู่ในหา <laughs>
เหนื่อยเหนื่อยก็
ว่าอย่าว่าเพิ่นเห็นว่าเพิ่นบอกเลข เวลาเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกน้องๆเพิ่นก็ได้ เวลานั่งซุ่มกันจ้วกจ้วกอยู่ในก็ต่างหาก <laughs> เอ้ยเนาะ มาเลี้ยงไว้มันจังสำบายเนาะเถอะทองเนาะ
โดย เพิ่นมาก่อ
บัดแล้วเพิ่นก็มาก่อทางนี้ก่อขึ้นซ้ำใดเด้เนาะจากสิขังไม้เอาขึ้นสูงเติบแล้วเนาะเถอะทอง
โดย
มันจะงาม เอาไว้สู่ต่ำหลายบัดยันฝนพาได้เนาะ
โดย
เอา เอาเทื่อจักก้อนหืม
บ่ได้นับ
เอา10ก้อนผู้บ่หนักเด้ผู้ 8 9ละ 2 4 6โอ้โต8ก้อน เก่งเก่งเก่ง10ก้อน11ก้อนผู้ โอ้ แต่ว่าช่างเล็กพริกขี้หนูดีแล้วนี่11ก้อนเอามาได้เสย หนักบ่หนัก บ่เหงานอนบ่น้องดาวคือบ่ปาก เดี๋ยวเฮ็ดไปนำเหงานอนไปนำเด้อ <laughs>
เฮ็ดไปนำรับไปนำ
เฮ็ดไปนำรับไปนำ ละเอียดดีเด้อ เฮ็ดอีก ความละเอียดอ่อน
เผื่อให้ถึง
หรือว่าก็ได้รับเติบละไว้ล่ะ
แพงน้อยตัวนี้
หืม
แพงน้อยกว่าของบ่ดาวอ่ะ
ไผ
ของเฮาแพงน้อยกว่าของเพิ่นนะ
บ่
ของบ่ดาวแพงใหญ่เพิ่น
ว่าโอ้ผู้น้อยได้แปลงใหญ่บ่ <laughs> ผู้ใหญ่ได้แปลงน้อย เก่งในน้องดาวกันเนาะ เหลือแห้งน้อยแล้ว เก่ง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  สิเอาสุดบ่นี่น้องดาว ฮะ
บ่แหละ ถ้ามันหยุด
<laughs> คำแล้วแม่นหยุดแม่นบ่ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น ถือว่าเก่งแล้วเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ได้ โอ้ถ้วยทองเงินผู้ไปเอาของผู้ โอ้อยู่กลางเดิน ใส่ลายเด้อ <laughs> โยมาล่ะผู้ถ้วยทอง โยมาแล้วระวังเด้อบักละ ผู้น้อยโยอะไรซ้ำ เต็มล้อนึง โอ้ รู้จักหน้าที่เวียกงาน น้องเพิ่นก็ได้ เข้ามาส่องทางในเพิ่นก่อน พี่บ่อนสร้างบ่นั่นเพิ่น แม่น้องเข็มบ่ทันมาบ่
ยัง
ยังบ่ทันมาอยู่ติ
โดย
บ่ได้ฝันดีบ่นอนเฮือนใหม่นี่ก็ได้ <laughs> เนาะ
บ่ได้ฝัน
พี่ ไฟนี่เจ้าต่อเองเจ้าก็ได้บ่
ได้อยู่
โอ้ พอได้แก้ไขอยู่เนาะ
โดย
พอได้แก้ไขพอได้นั่นอยู่ ว่าเฮาต่อเฮาก็เอาอันนั้นมันลงเนาะ
โดย
เฮาก็เฮ็ดได้แม่นๆๆ
จะเติมลง
เฮ็ดได้ ตู้เย็นพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกแล้วก็มีแสงแดดขึ้นมาก็ดีหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
เพิ่นทานเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บัดยามสร้างเพิ่นนั่นพุ่นแหละเนาะ อาจารย์สีไทยเบิ่งค่ะเพราะว่าอันนี้มีเครื่องของสร้างอยู่ มันก็เลยเป็นบ่โล่ง แต่เวลาเราถ่ายสิก็งามเด้มันเป็นสีครีมอ่อนๆสีอันนี้ก็งามใส่กันเลยมันก็เลยเข้ากัน งามทางในเฮือนน้องเข็มก็ได้ เดี๋ยวสิให้ทางสร้างเพิ่นเอาใส่หูกระเตาะกระต่ายให้ อันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ ใส่อันนี้อยู่ อันนี้นะ หูกระต่ายเฮาซื้อมาคันว่าอันนั้นก็ใส่นี่นำก็ได้เด้อทั้งลูกบิดทั้งหูกระต่ายโลดย่านบัดอันลูกบิดมันเสียพอได้ล็อกกุญแจได้นะ บัดสร้าง
มีขวดแหละเนาะ
เพราะว่าเฮาซื้อมานี่สามคู่เด้
อ๋อ
เฮาซื้อมา3คู่ย่านว่าหลังบ้านบ่อยากใส่ให้มาใส่ตัวนี้แทนนะ บอกสร้างเพิ่นย่านว่าเฮามาบ่ทันแหละเพื่อว่าลูกบิดตายแหละเฮาสิได้ใส่กุญแจนะ
โดย
ลูกบิดมันบ่โดนได้เห็นอยู่ใส่กะข้าวเดียวตายเพื่อสิได้เปลี่ยนกันหน่วยหนึ่ง200 300บาทพู้น แล้วก็ใส่ห้องนี้ ใส่ห้องน้ำ บ่ห้องนอนเพิ่น ใส่ เบิ่งก่อน จังใส่เข้ามาเลาะทางในเฮือนเพิ่น
ก่อนแล้วก่อนเจ้า ก่อนเจ้า เอาก่อแพงก็ได้ถากได้ อืม ก่อน ก็ครึ่งหนึ่ง
จักเพิ่นสิเอาขึ้นฮอดใส่ ก็ขึ้นสูงเติบแล้วเนาะเฮาเฮ็ดตามลายเวียนฝนพระเนาะบ่พอเนาะ
ซับนี่แหละครับ
เอาซ้ำนี่บ่
เออ
เพิ่นสิบ่สะเขาสาดเขาบ่ ลองถามเบิ่งเจ้าเฮือนเพิ่นเด้อ ยันว่าต่ำส่ำนี้ยันว่าฝนมันสาดเข้านะ ฮะ หรือว่าเอาขึ้นซ้ำหน้าผากน้องดาวบ่
นี่นะบ่
แม่นแม่น
ข้างนั้นบ่แม่นข้างนี้ <laughs> ข้างนี้ห้องน้ำ
<laughs> เอาขึ้นประมาณเพียงหัวน้องดาวนี่นะ ถามเบิ่งเพิ่นนั้นใช่พอน้องเข็มย่างอะพี่ใช้เข็มพอได้ล่ะ
เป็นอะไรพ่อ
พอกันนี้ ตัวเอาบ่ให้
บ่ว่าคันอิหยังคันสมมุติว่าเฮาเอาต่ำหลายบ่ยันว่าฝนหั้นนะ แต่ลองแบบกะให้มันพอดีนี่แหละ มันมายืนเบิ่งดูเจ้าน้องดาวมายืนวัดเบิ่งดู <laughs> ถ่วมหัวน้องดาววะ พอดีเลยถ่วมหัวน้องดาว หรือว่าสิ สมมุติเพิ่นนี่นะเพิ่นก่อนี่เจ้าสิให้ขึ้นสูงเพียงใดจังสิใส่ไม้นิ้วหั้นนะ เพราะว่าสิใส่ไม้นิ้วด้านนี้มันจังสิได้แจ้ง
เอาขึ้นเพียงหัวเนาะ
เพียงหัวน้องดาวเนาะ
โดย
นี่พอดี
สิต่ำหลายยันฝนสาดเข้ามา
นั่นแหละพอดีเพียงหัวน้องดาว
โดย
หรือว่าเอาประมาณนั้นบ่
ได้สำนักพอดีพอดีสำนักแม่น
สั้นก็ได้แล้ว โอ้ผู้น้องแหละ
บ่สาดเข้ามา
นั่นแหละมันจังแจ้งเฮือนเฮาก็นั่นเฮาเฮือนเฮาก็ใส่ตานาง
โดย ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละเอาพอดีงามมันแหละ
โดย
ต่ำหลายผัดนั่นพวก
ยันฝนสาดเข้ามา
น้องแหล่มาเดี๋ยวได้น้องแหล่ผู้
ปั่นเผาหรือบ่เนาะ
<laughs> จักคืนแล้วเรียบร้อยแล้วมาเลยทางพุทธฮะ เอาดินนี่ใส่เจ็บคัดยังบ่ฮดน้ำก็เจ็บ
โดยดินนี่มันเจ็บอยู่ได้ดินนี่
แม่นระวังเตะจกเด้อหั่นเด้อ เบิ่งน้องถ้วยทองบ่บริการถึงที่เลย <laughs> น้องดาวเอ้ยเจ้าบ่ต้องได้ย่างไกลพี่ทรายก็ถึงที่เลย <laughs> มีแต่ปูนแล้วบ่ถึงที่
ปูนคนเองเนาะนะ
เนี่ยปูนแววเองบ่ <laughs> คัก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 
จากเอาไปแล้ว
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุญสิลาพี่ลาน้องเมือซะก่อนเด้อเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะแล้ว พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวบุญเนาะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดี